สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของการสรุปผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม คู่ที่หนึ่งนะครับฟูลแลมเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์ นิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตันสองประตูต่อหนึ่ง ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของอันดับตารางคะแนนการแข่งขันอันดับหนึ่งตอนนี้ยังเป็นอาร์เซนอลนะครับแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดมี หกสิบหก แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดมี หกสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สามเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดมี ห้าสิบ แต้ม อันดับที่สี่เป็นสเปอร์นะครับแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดมี สี่สิบแปด แต้ม และอันดับที่ห้านะครับเป็นนิวคาสเซิลนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบสี่ แต้ม ส่วนท้ายตารางนะครับอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเซาท์แฮมป์ตันมี ยี่สิบสอง แต้ม ตามมาด้วยลีดยูไนเต็ดมี ยี่สิบสาม แต้มนะและอันดับที่ สิบแปด นะครับเป็นบอร์นมัธมี ยี่สิบสี่ แต้ม ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของอันดับดาวซัลโวอันดับหนึ่งตอนนี้ยังเป็นในส่วนของแฮร์ลิงฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลงสนาม ยี่สิบห้า นัดทำได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู ตามมาด้วยอันดับที่สองเป็นแฮร์รี่เคนของสเปอร์ลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ ยี่สิบ ประตู อันดับที่สามเป็นอีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดลงสนาม ยี่สิบสาม นัดทำได้ สิบห้า ประตู อันดับที่สี่เป็นมาคัสเรดฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนาม ยี่สิบหก นัดทำได้ สิบสี่ ประตู อันดับที่ห้าเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ของอาร์เซนอลลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ สิบสอง ประตู อันดับที่หกเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลลงสนาม ยี่สิบหก นัดทำได้ สิบเอ็ด ประตู อันดับที่เจ็ดเป็นอเล็กซานเดอร์มิโตวิชของฟูแล่มลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัดทำได้ สิบเอ็ด ประตู อันดับที่แปดเป็นมิเกลอัลมิรอนของนิวคาสเซิลลงสนาม ยี่สิบห้า นัดทำได้ สิบเอ็ด ประตู แล้วก็อันดับที่เก้าเป็นบูกาโยซาก้า ของอาร์เซนอลนะครับลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ สิบ ประตู เท่ากับอันดับที่สิบมาร์ตินโอเดการ์ดของอาร์เซนอลเช่นกันนะครับลงสนาม ยี่สิบหก นัดทำได้ สิบ ประตู ก็จบแล้วนะครับในส่วนของการสรุปผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ